สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิม MaDee Channel และวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Golden Spatula กันอีกแล้วนะครับ ไม่ได้จะมาสอน trick หรือเทคนิคการเล่นอะไรต่างๆหรอกนะครับ แต่มีคนสงสัยกันไหมว่า ถ้าทั้งบอร์ดของเราเป็นตัวละครหนึ่งทอง แต่เราทำจนถึงสามดาว เขาจะไปได้จนที่หนึ่งหรือเปล่า อันนี้คอนเทนต์ที่คิดออกมาจากสมองเหรอ <laughs> ใช่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าถ้าผมซื้อเพียงแค่ตัวละครหนึ่งทอง แล้วผมสามารถไปจบที่ด่านที่เท่าไหร่ ใครที่อยากรู้ หรือดูจนจบก็สามารถคอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจและกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม ได้รับสองทองในทุกๆ ครั้งที่อัพเลเวลแต้มร้านจริงๆอันนี้น่าสนใจนะหูมาในนาทีที่แบบเราอาจจะทำสิบตัวละครได้เฮ้ย เออเราไม่ได้จะทำ อืมโอ้โหอะไรวะนะ รออันนี้แล้วกันผมจะเน้นเป็นส่วนของตัวละครเพื่อเอามาขายนะครับ เออ ไปได้อะไรมา ได้ทองมาเพิ่มแล้วเราอัพขึ้นไปเลย นี่ ขอเลยครับ อุ้ย ได้อะไรอะมอร์กาน่ามาเหรอ เอาดีดู เราจะเล่นให้ชนะได้เยอะที่สุดนะ เพราะเดี๋ยวผมจะเก็บไม่เก็บเงินอะเพื่อไม่ได้อัพเลเวลนะครับ พยายามอยู่เลเวลสี่ไว้ เพราะว่าถ้าเราอัพเลเวลสูงขึ้นเปอร์เซ็นต์ในการได้ตัวละครหนึ่งทองจะน้อยลงนะ มันจะไปได้พวกตัวละครสองทองสามทองสี่ทองห้าทองเยอะขึ้น อันนี้เราก็จะดองเวลไว้ตรงนี้แล้วกัน แต่ที่ผมเน้นขึ้นสี่มาก่อนเพราะอยากจะชนะ แต่ทำไมดูเหมือนจะแพ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ขอ <laughs> เฮ้ย ไม่ได้นะ เราสาบมาขนาดนี้อันนี้มันคืออะไรอ่ะ ขอดูหน่อย ได้รับแชมเปี้ยนสองดาวหนึ่งตัว เดี๋ยวนะ โอเค ขออ่านหน่อยได้รับแชมเปี้ยนสองดาวหนึ่งตัว และหนึ่งทองในทุกๆครั้งที่คุณอัพเลเวลโดยระดับของแชมเปี้ยนจะเท่ากับเลเวลของคุณ อ้าว เรียบร้อยแล้ว แล้วเราไม่อยากจะเน้นอัพเลเวลด้วย แต่ไม่เป็นไร เราเล่นเท่าที่มีแล้วกัน เท่าที่มีเท่าที่เห็น เท่าที่เป็นอะไรเอ่ยพูดไปเรื่อยไปเปื่อย โอเค เดี๋ยวผมจะ ดูก่อนแล้วกันว่าตัวไหนขึ้นบ่อยสุด เราพยายามทำให้มันขึ้นสามดาวให้เร็วที่สุดนะ ก่อนอื่นเลยผมขอเรียงตัวตรงบอร์ดก่อนแล้วกัน มันเห็นแล้วเกะกะหูเกะกะตา ไม่รู้ใครเป็นโรคจิตเหมือนกันกับผมบ้างหรือเปล่านะเวลาเห็นตัวละครที่เรามีอยู่ในบอร์ดแล้ว มันไม่เป็นอย่างที่แบบเรียงสวยๆงามๆ ก็จะรู้สึกขัดหูขัดตานะ เฮ้ยเฮ้ยชาโคพี่ขอแบกพี่แบกพี่หน่อย เออ เราจะ win streak ด้วยไง คือด้วยความที่เรา เล่นเป็นในส่วนแบบนี้นะ ผมต้องการที่จะชนะให้ได้เยอะที่สุด ไม่งั้น late game ผมมองได้ว่าน่าจะแพ้เยอะพอสมควรนะ ด้วยความที่ตัวละครมันเป็นแค่หนึ่งทองด้วย ต่อให้เราอัพถึงสามดาวมันก็น่าจะความสามารถไม่ได้เยอะขนาดนั้น ถ้าเมื่อเทียบกับตัวละครสองทองสามทองสี่ทองหรือห้าทองครับ อือหือ มา แล้วไม่ <laughs> นะ เออพี่ไม่ให้ผมซ้ำบ้างเลยเหรอ หรือเราแค่หาตัวละคร งั้น เอาอันนี้แล้วกัน หาตัวที่มันซ้ำๆกันบ่อยๆก่อนครับ เพราะว่าถ้าเราจะซื้อทุกตัวมันก็คงเป็นไปไม่ได้ โอเค เดี๋ยวนะ เราไซร่าไปยืนหน้าได้ยังไงอะ <laughs> มันผิดกฎนะเนี่ย ก็ว่าอยู่ทำไมถึงแพ้ เราเอาตัวบางไปไว้หน้า แล้วเราเอาตัวหนาไปไว้หลัง มาดูกันว่าผมจะได้ที่เท่าไหร่ คอมเมนต์ก่อนดูจนจบก็ได้นะ ทายกันร่วมกันทาย เอ้ยอย่า อ้าเอ้ย ไซร่าอะไรอยู่ มอร์กาน่าขอพี่ขอละ พี่ขอละ ไซร่าลูด ลูดหน่อย เอ้ยโหติดขี้ ติดขี้แต่ไม่ตาย อาจินมา จินมา อ้าอย่า สวย เราต้องชนะให้ได้เยอะที่สุด อุ้ย อันนี้ ฝั่งดีว่ายังไง ฝั่งดีก็จะบอกว่าแบ่งปันกับเพื่อนๆก็ได้นะ อย่างน้อยๆเราก็จะได้ทอง แต่ถ้าเราเก็บไว้เองอ่ะ เราได้หกทองเลยนะ แต่นั่นมันยี่สิบห้าทองเลยนะ อืม จริงกล่องแก้วก็ ก็กิงกล่องแก้ว อะ เหลือ เฮ้ย จะได้รับสิบสองทอง มีคนเลือกกันเหมือนกันสองคนเอง เอาแบ่งกันดีครับ ถ้าอย่างนั้นอ่ะ โอเค เราไปเลยครับ ได้แจ็ค ได้แจ็คสองดาวมาอีกหนึ่งตัว เอ้ย มอร์กาน่ามาอีกแล้ว น่าสนใจ เดี๋ยวเราอาจจะรอขึ้นเวลห้าเพื่อทำการใส่แจ็คเข้าไปในภายภาคหลังนะ อืม อุ้ย เราไม่ไหวเลยเหรอเนี่ย <laughs> ตัวละครเรามันจะไม่ไหวจริงๆใช่ไหม สู้เขาทาเคชิ ฉันรู้ว่านายทำได้นะอือชาโคแบกจัดเลย ผมว่าตัวแรกที่ผมจะต้องปั้นเนี่ยให้ชาโคขึ้นสามดาวให้เร็วที่สุดเลย โอเค แรง แรงอยู่ แรงอยู่ ไซร่าก็ไม่ใช่ขี้ๆนะ บอกแล้ว อย่าดูถูกตัวละครหนึ่งทองล่ะ เออ อุ๊ย นี่ไงเราแจ็คใส่เลย จริงๆใส่อันนี้จะคู่กันแวนการ์ดปะ ไม่คู่ด้วย งั้นเราเอาดูดิได้อะไรมาอีกอะ เฮ้ย วายสองเฮ้ย ใส่คู่กันได้ปะ นี่ไง ได้แวนการ์ดมาหนึ่ง ใส่วายดีกว่า ได้ช่วยแท้งหน่อย เออ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามันเลื่อนหรืออะไรอีกก็ค่อยปรับเปลี่ยนแล้วกัน แต่เดี๋ยวผมจะไปรีช่วงที่ก่อนจะขึ้นเวลหกนะ เออ ผมจะไปรีหาตัวละคร เพราะว่าถ้าเราไปรีช้ากว่านั้นมีโอกาสที่เราจะไม่ได้ตัวละครหนึ่งทองสูงมาก ถ้าเราไปขึ้นเวลสูงๆแล้วอะ เออ โอเค มอร์กาน่ามาเยอะ อันนี้ MaDee เอ่อ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ขอรีก่อนสักหนึ่งที โอ้โห อะไรวะเนาะ โอเค ไซร่ามาอีกหนึ่ง ถือว่าได้อยู่เลยนะ เอ้ย วายมาอีก อันนี้เราขายก่อนแล้วกัน ได้อะไรมาอีก เอ่อ เซราฟีนเหรอ ได้นะ เซราฟีนอะ โอเค โอเค วาย อลิสตาเดี๋ยวผมขอเอาเอา วาย ก่อนแล้วกันเก็บ วาย ไว้ก่อน เอาตัวที่แบบมันอยู่ในสนามก่อนแล้วกันนะอลิสตาเหรออลิสตายังไม่ค่อยจำเป็นขนาดนั้นเฮ้ยมีคนมีป๊อปปี้ เฮ้ยเอาเขาเขาเขาทำเลเวลนี่หว่านี่ เขา level up เฮ้ยแต่ถ้าคุณแพ้ผมคุณเสียนะ augment คุณจะเสียเลยนะคุณต้องชนะได้เยอะที่สุดสิไอหัวเห็ด <laughs> อุ้ยดูเหมือนเราจะสู้ไหวนะดูเหมือนเราจะสู้ไหวนะเป็นไงอย่าดูถูกหนึ่งทองสองดาวทั้งตี
กูแค้น
เดี๋ยวรอบหน้าผมจะทำการรีแล้วกัน ขอจัดตัวให้มันอยู่ใกล้ๆกันก่อนอุ้ย สามขีดสองเหรอ augment อะไร ทีมของคุณได้รับการคูณความเสียหายความต้านทานตามจำนวนระดับเฮ้ยอันนี้น่าสนใจครับ เอ่อ อันนี้เลยแล้วกัน <laughs> เอออันนี้เลยแล้วกันอลิสตาออกไป แล้วก็ นี่ เออเดี๋ยวนะมอร์กาน่าขึ้นปุ๊บผมจะได้ไล่ดูถูกว่าตอนนี้ตัวไหนที่แบบพอจะเป็น เออป๊อปปี้เหรอไม่ยังไม่ขึ้นเลย เฮ้ยรีหาหน่อย รีหาหน่อยอุ้ยอันนี้มาอีกหนึ่ง ป๊อปปี้เหรอ ผมขายก็แล้วกันเดี๋ยวค่อยทำตอนหลัง เราขอไปทีละตัวอุ้ยไซร่าบวกแจ็คไซร่าบวกแจ็คไซร่าต้องเก็บอันนี้ทิ้งเลย ไซร่าต้องเก็บ โอเคไซร่าสามอู้มาดี มาดีครับ สามขีดสองไซร่าสามแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเรารีหาต่อเพราะเรามีพื้นที่เหลือแล้วครับตอนนี้ โอเค ผมว่ารีสักหนึ่งรอบไปโอ้แล้วได้แต่สองดาวเอ้ยสองทองมาทำไมสองทองอะ ไม่ต้องมาหรอกผมไม่ได้ต้องการพวกคุณอันนี้ออกดูดเลือดให้ชาโคเองเลย ชาโคเองโอเคอุ้ยเรียบร้อยไซร่าศาสตร์อือมา คือช่วงต้นเกมอ่ะเรามีโอกาสชนะสูงมาก ฉะนั้นแล้วผมจะจะทำการแบบ ปิดเกมให้เร็วที่สุด เพราะว่า late game เรามองอยู่แล้วว่าด้วยราคาของตัวละครมันต่างกันอยู่แล้วต่อให้เราอัพสุดก็น่าจะมีโอกาสแพ้สูงเหมือนกันครับ โอเคนี่เราเก็บไว้ก่อน เราเก็บไว้ก่อนแล้วกันอุ้ยแจ็คมาอีกหนึ่งแต่เราไม่มีแจ็คในตี้เลยนะ อุ้ยวายมาอีกหนึ่งอู้เราจะได้มอร์กาน่าขึ้นปะ เราจะได้มอร์กาน่าขึ้นไหมชาโคชาโคต้องเก็บ ชาโคต้องเก็บนะอันนี้ขาย ขายพี่ขายไม่ได้เก็บไว้ โอเคกากัสก็ขาย อุ้ยอลิต้าอีกโอเคแจ็ค วาย ตอนนี้แจ็คเรา <laughs> อยู่ข้างสนามเต็มแล้วนะ อืมอันนี้ขายไปเลย ขอรีหนึ่งทีไปโอเคสวย ลุ้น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 แต่ผมว่าชาโคควรออกบ่อยๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ทีมมันเริ่มไม่ไหวอย่าแพ้นะอย่าแพ้ <laughs> คอนเทนต์อะไรวะเนี่ย เอ๊ะอุ้ยแจ็คมาอีกแล้ว เดี๋ยวนะ แจ็คมาอีกแล้วเหรอ ถ้าเราขายไป โอ้โหทำเพื่ออะไร ที่เต็มหมดแล้ว ขอตัวที่แบบอ่า สวย สวยมอร์กาน่าสามไปแล้วครับผม เออมอร์กาน่าสามแล้วยังไงต่อ ทีนี้รอแจ็คแจ็คผมก็ถ้ามีที่เดี๋ยวจะเอาแจ็คใส่แล้วกัน นี่อะไรอ่ะ ขออนุญาตเก็บ เก็บไม่ทัน เก็บไม่ทัน อ่า ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อันนี้ใส่ของแท้งให้ก่อนแล้วกัน วาย โอ้โหดูดิดู <laughs> ขนาดตัวละครสามดาวนะยังสู้ยากเลยเอาดิ ดูดิ <laughs> ด้วยความที่มันไม่มีคอมด้วยแหละ ผมว่ามันพอมันไม่มีคอมมันจะสู้ยากด้วย คอมมันไม่ค่อยครบอะ โอเค มันโดเหรอ มันโดน่าจะแทงได้อยู่อะแต่ว่าเราไม่มีมันโดเลยอะ โอเค ชาโคมาสวย ชาโคมาแล้วครับ อันนี้มาอีกหนึ่ง อู้ โอ้ my god <laughs> เอาตัวที่สาม สามตัวแล้วนะ สามตัวแล้วนะ อุ๊ย เอาแล้วไง เอาอะไรดี เอาอะไรดี ผมว่าเราเน้นในนี้ได้ไหม เน้นมอร์กาน่าได้ไหม มอร์กาน่ามันจะโกงปะวะ มอร์กาน่ามันจะปานตีอ่ะ น่าจะโกงอยู่แล้ว ผมเน้นในนี้เลยแล้วการมอร์กาน่าแล้วกันนี่ เอาแจ็คมาใส่นี่ครับ แจ็คน่าจะเป็นตัวต่อไป แต่นี่ก็จำได้อยู่นะเนี่ย ชาโคเองก็ได้ อันนี้ไว้นี่เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมอร์กาน่าก็ซัดได้อยู่นะ damage ส่วนใหญ่อยู่ที่มอร์กาน่า มอร์กาน่าลูก โอ้โห ติดขี้ติดขี้เฮ้ย แต่ว่า ไซร่าน่าจะดีกว่าปะ <laughs> เออต่อเนื่อง ไม่ขี้ไม่ควรได้อย่างเงี้ย เราแพ้ตั้งแต่ stage แรกๆไม่ควรนะ โอเค หาต่อ นี่หาต่อ อุ้ย ชาโค ชาโค ชาโคเอง โอ้ อุ้ย มันโด มันโด มันโดอีกหนึ่ง รออันนี้ออกเลย เอามันโดมาครับ มันโด โอ้โห ชาโคเอง ไปเลย แล้วเราคู่มันโดเลย มันโดมาอีกหนึ่ง แจ็ค แจ็คเรารอนานแล้วนะ แจ็คบอกว่าเมื่อไหร่จะมีที่ให้สำหรับฉันล่ะ โอเค นายรอแป๊บหนึ่งนะแจ็ค เอ่อ โอ้ยแต่ดูเหมือนสู้ไม่ได้เลยวะ โอเค เดี๋ยวเราใส่บะบีฟให้ชาโคก่อน อุ้ยสู้ไม่ได้จริงว่ะ สู้ไม่ได้จริง เอื้อ <laughs> ขนาดตัวละครสามทองนะนะ ขนาดพี่มีถึงสามทองแล้วนะพี่ เราต้องหาแท้งปะ combo แล้วต้องหาทำ combo ไหม อืม อืม ไอ้พวกนี้น่าจะช่วยได้อยู่นะ อันนี้ไม่เอาเลย ฉันเป็นที่สงสัยไอเทมรีไหมครับ โอ้โห ดูแต่ละอย่างดิ สุ่มแชมเปี้ยนสี่ตัวในแถว สุดท้ายของคุณให้ได้รับพลังโจมตีอุ้ยในแถวสุดท้ายใช่ไหมอันนี้เอาเลย เราเน้นอยู่แล้วแถวสุดท้ายเนี่ย อันนี้ผมก็ขายทิ้งเลยนะครับ แล้วก็แถวสุดท้ายใช่ไหมผมเลื่อนชาโคมาไว้หลังเลย แล้วก็ทำการอัพใส่แจ็ค ใส่แจ็คเสร็จรีหา รีหาหน่อย เผื่อจะเจอแจ็ค แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ อุ้ย เจอเจอ มุนโด ดูดิว่าแจ็คกับมุนโดอะไรตัวไหนมันจะขึ้นก่อน
Riding on Animus
โอเค แจ็คเราขาดอีกตัวเดียวก็ได้แล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวผมบิววายก่อน บิววายให้มัน อุ้ย ชิมหาแล้วใส่ผิดของ ไม่เป็นไร เล่นถึกไปเลยก็ได้ ให้วายมันยืนได้นานที่สุด เพราะเราจะพึ่ง damage สองตัวหลัง สุ่มตัวละครสี่ตัว เดี๋ยวเราต้องหาแถวหลังอีก สองตัวนะ สุ่มแชมเปี้ยนสี่ตัวในสองแถวสุดท้ายคุณได้รับ damage โจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และพลังเวทในทุกๆรอบ อุ้ย อื้อหือ เฮ้ย ไหว ไหว นิดเดียว เฮ้ย นิดเดียวจริงๆ โอเค ผมว่าผมเวลเลยดีกว่า กลัวแพ้ว่ะ กลัวแพ้ว่ะ อืม แต่จริงใส่แจ็คคุ้มกว่าไหม ใส่แจ็คคุ้มกว่าเหรอ ใส่แบบนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวมีเซราฟีนอยู่ แถวหลัง เอ้ย ย้ายของ ย้ายของ อุ้ย ย้ายของไม่ทัน สวยละ สวยละ เฮ้ย ตัดเลือดด้วย เดี๋ยวเราย้ายของพวกเนี้ยไปใส่ให้ไซร่าให้หมดเลย ไม่ไหวว่ะ เฮ้ย ชาโค เฮ้ย แต่ชาโคเราได้อยู่ ชาโคเราเอาอยู่ ชาโคเราซัดอยู่ สู้เขา สับ ชาโคสับโดด เออ สับหนึ่ง สับสอง อ้า โดนมีฟอร์จูนยิง เออ ชาโคสับ เออ triple kill โอ้โห ไม่ไหว มาดิ มาแล้วเว้ย มาแล้วเว้ย ยัง ยังไหวอยู่ ยังไหวอยู่ <laughs> เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ผมโยกย้ายแล้วกัน ผมว่าไซร่าดีกว่าว่ะ ส่วนตัวนะ ไม่รู้คนดูคิดไง แต่ผมว่าไซร่าน่าจะดีกว่า โอเค เซราฟีนมาอีกหนึ่ง ไม่อยากรีหาแล้วอะ อยากอัพเลเวลแล้วใส่ตัวมากกว่า เอ่อ ถ้าแพ้รอบนี้ผมอาจจะดันเวลนะ แล้วก็ใส่ตัวละคร ตอนนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด <laughs> หนึ่งดาวเจ็ดตัว เฮ้ย คนอื่นบอกเอ้ยหนึ่งดาวไปไหนหมดว่าหาไม่เจอเลย คนนี้เล่นไรเฟิลนะครับ แล้วก็คนนี้marksman แล้วก็คนสามเป็นแซนดริเดีย แล้วก็บาสชอน แวนการ์ด โอเค ประมาณนี้ในโตตีสุดท้าย เฮ้ย เรายังชนะอยู่ เก็บมาได้สอง win ละ เป็นไปได้ยังไงว่าอยู่จนห้าขีดเจ็ดห้าห้าขีดหนึ่ง เออ เป็นไปได้ไง เอาละ เอาละ มีคนตายไปหนึ่ง ยัง ยังไม่ตุย ยังไม่ตุย ยังไม่ตุยครับ หนึ่ง สอง ยี่สิบเก้า สามสาม อ่า เก็บไว้ก่อนปรีหนึ่งทีไป อ่า เรา เรายังไม่ เรายังไม่แพ้ เราอัพเวลก่อน ยังไม่แพ้ ยังไม่แพ้ เก็บไว้ เก็บไว้ อันนี้เผื่อได้ใส่ทีมอีก โอ้ย เซราฟีนมาอีกว่ะ เซราฟีนมาอย่างต่อเนื่อง ถ้าผมอัพเลเวลเลยอะ ผมอัพได้นะเนี่ย อุ้ย ทีเดียว โอเค สวย ใส่เซราฟีนต่อ อันนี้ขายเลยครับ แล้วก็เอาชาโคขึ้นมาหนึ่งแถวครับ ผมจะให้เซราฟีนมาอยู่ฝั่งนี้แล้วกันนะ แล้วก็ ทำการย้าย นี่ ใส่มานาไปครับ อันนี้ปึ๊บ ของเวทเหรอ ของเวทเอาเวทขี้ไปเลยไป เน้นเป็นไซร่าให้โหดๆไปเลย โหดๆตึงๆ ปึงๆได้เลย โอเค มาดูหน่อยดิ รอบนี้แล้วยังไงเซราฟีนสาดไปจังหวะนี้ไซร่าจะมันตีมาตึบตับตึบตับแล้วอันตีสวนคืนกลับไปมีเซตมาล้วงแต่ไม่มีผลครับ โอ้โหเพราะตัวละครถึงสามดาวเลยนะพูดแล้วยังไงชนะว่ะ เอาดี หรือว่าเราจะได้ที่หนึ่งวะ เฮ้ย เอาดี หรือเราจะได้ที่หนึ่ง ผมว่าถ้าเล่นจริงจังได้อยู่นะ <laughs> คนคนแห่ไปเล่น meta ใหม่กันหมดอะ เออ คนแห่ไปเล่นตามกันหมดอะเล่นตามได้ครับ ถ้าคุณมีความอดทนมากพอ โอเค มาอีกหนึ่งตัวครับ ผมกะจะทำเซราฟีนว่ะ น่าจะมีคนใช้แน่เซราฟีนหาไม่เจอ โอเค เจอแล้วหนึ่ง ผมขายก่อนแล้วกัน เซราฟีนมีไหม โอเค ผมขายก่อน ผมอยากได้เซราฟีนครับ ขอตัวเดียว อุ้ยเอลโก้ เซราฟีนขอตัวเดียว โอเค มาอีกหนึ่ง แล้วผมเก็บที่เหลือ เอาละเว้ย หนึ่ง สอง แปดตัวแล้ว แปดตัวแล้ว <laughs> หาทำจริงๆ คอนเทนต์ อุ้ยซัดเซราฟีนสั้นแรงอยู่ ผมหวังพึ่งตัวเดียวเลยครับ ไซร่า ไซร่าแรงมากดูดิ ไซร่าสี่พัน damage แล้ว อุ้ย ขึ้นมาแล้ว วัดวัดกับเซราฟีน ไม่ อย่าพึ่งขอ top สี่ ขอ top สี่ได้ไหม ตอนนี้น่าจะติด top ห้าละหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค คนสุดท้ายยังรอดอยู่ไหม คนสุดท้ายยังรอดอยู่ เอ้ย เอาละโว้ย เดี๋ยวเราก็ต้องอัดเลเวลขึ้นไปวะ อืม ตอนนี้ไม่ยังไงก็อัดเลเวลไม่ได้วะ ต้องรอลุ้นอย่างเดียวว่ารอบนี้เราจะไหวหรือเปล่า เออ ยากยากยากมาก Step by step เราจะเล่นแบบนี้แล้วกัน เออโอเค ผมจะทิ้ง damage ไว้อยู่ด้านขวาให้หมดเลย ให้มันกวาดจากขวาขึ้นไปแล้วกันนะ ให้มันกวาดจากขวาขึ้นไปแบบนี้ ตีขึ้นไปย้อนขึ้นไปทางนี้ เออ มันเป็นแผนการตี <laughs> แผนมั่วนั่นเอง อย่าเจอที่หนึ่ง โอเค เจอคนนี้ ได้อยู่ไหมวะ แถวหน้าเขาอย่างหนาเลย โอเค แต่เราแรง แต่เราแรงเขาไม่มีการเวทครับ แต่เราก็ไม่มีเหมือนกัน อุ้ย อุ้ย เวก้า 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 ulti เวก้า ulti มา แทงไว้ก่อน แทงไว้ ยืนไว้ ยืนไว้ ชาโคจะได้สับ ชาโคขอแถวหลังก่อนได้ไหม ชาโคขอแถวหลัง อุ้ย มันโดน stun อุ้ย โดน stun สี่ สยองกึ๋ม โอเค โดนคืน เออ <laughs> ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ครับ อะไรวะเป็นเกมที่เล่นแล้วลุ้นมาก <laughs> ปกติไม่เคยลุ้นอะไรขนาดนี้เลยนะ โอเค โอเค เอ่ม เราก็ยังต้องเน้นเป็นคีเอ๊ะ แต่ว่าเอาแท้งก็ได้นะ เออ ไม่ทันแล้ว เอาแท้งดีกว่าเท่านั้นนะเอาอันนี้ ต้องหน้าเราต้องยืนให้ได้นานที่สุดอะ แล้วหน้าเราแบบเป็นตัวละครก็หนึ่งทองสามดาวอะ มันจะต้องยืนขนาดไหนวะ อ่ากดอย่างบ้าคลั่ง กดอย่างบ้าคลั่ง โอเค โอเค หนึ่ง โอเค วี โอ้โห ได้โอกอดสองดาวเลยเหรอ เอ้ย นี่ แถวหน้าเรามาอีกหนึ่ง ปั๊บ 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 ไม่อยาก อยากใช้บ้าง อุกอดสองดาว อยากใช้บ้าง มาแถวหลังหน่อย ตัวยังเวลน้อย โอเค เรา top สี่แล้วครับ เจอที่หนึ่ง โอ้โห เจอที่หนึ่งอีก เราขายอูกอดครับ เราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เออ ขายอูกอดสองดาวเป็นไง โอ้โห ไม่ไหว ไม่ ไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหวว่ะ โอ้โห เจอ เจอเรเน็กตันอีก โอ้โห เรเน็กตันกับคอมนี้ เรเน็กตันกับไรเฟิล <laughs> เอ้ย จริงๆ เองไม่ต้องแอคหรอก จริงๆ ถ้าพี่เอาจริงอ่ะ เองไม่น่ารอดหรอก <laughs> โอ้โห เอาละ เราหาเลย เรารีหาเลย ไม่น่าจะเจอแล้วว่าตัวละครเนี่ย อุ้ย ป๊อปปี้เจออีกหนึ่ง ขอป๊อปปี้เพิ่มได้ไหม โอเค ป๊อปปี้สองดาวครับ ผมว่าผมไม่น่าจะใส่ตัวอื่นได้แล้วว่ะ น่าจะใส่ได้แค่นี้ เรามีตัวละคร แปดตัวที่เป็นสีทองอ่ะ สามดาวอ่ะ แล้วก็สองดาวหนึ่งตัว อาจจะได้อีกสักตัวมั้ง ดูก่อนว่าเราจะไหวไหมรอบนี้ ตอนนี้ top สี่อยู่นะครับ เจอที่สองแน่เลยว่ะ เจอที่สี่ โอ้ เจอที่สองอีกชิบหายแล้ว เอาแล้วเว้ย เจอติด diamond ด้วยที่เราเคยเล่นไป เอ้ย ไหว ไหว มันอยู่ที่การวาง มันอยู่ที่การวาง ไหว ยังไงก็ไหว ชาโคพี่ขอ คิดว่า นิ่งไว้เออ อ้า ได้ที่ประมาณ เกมโอเวอร์โคตรสวยเลยอ่ะ ขอบคุณใครที่ดูคลิปนี้จนจบได้ที่สาม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันสองทองสามดาว เจอกันครับผม บ๊ายบาย